สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะที่ชนบทจ้าชนบท วันนี้ก็ที่มุมที่ทำเกษตรนี่แหละค่ะ ขอโทษนะคะพอดีเจ็บคอหน่อยๆก็จิบชาด้วยนะคะทำไปด้วยจิบชาไปด้วยชาเก๋ากี้นะจ๊ะดีมากๆเลยจ้ะนี่คือต้นสันพร้าหอมนะคะไม่ใช่วัชพืชนะคะ ถ้าใครไม่รู้จักก็จะคิดว่าเป็นวัชพืชใช่ไหมคะเวลาเขาขึ้นมาก็อาจจะถอนเขาทิ้งนะคะ เขามีหลายชื่อนะคะ ชื่อเกียงพาใยนะคะหรือว่าเสือหมอง หรือว่าเพลี้ยพ่านค่ะ แล้วก็เกียวฟ้าใหญ่นะคะ แต่ละภาคก็จะชื่อแตกต่างกันไปแม้แต่ว่าไม่ใช่ภาคก็จริงแต่ละหมู่บ้านยังเรียกแตกต่างกันเราก็จะมีสามัญนะคะชื่อสามัญเป็นกลางก็คือพร้าหอมนะคะ ลักษณะใบของเขาก็จะ ต้นของเขาจะเป็นทรงพุ่มค่ะ ขยายพันธุ์ได้ง่ายมากๆเลยนะคะเป็นทรงพุ่มยาวออกมาอย่างนี้เลยเป็นใบเดี่ยวนะคะ ห่างๆกันอย่างนี้เลยค่ะ ใบของเขานะก็จะ มนๆนะคะ เรียวยาวก้านของเขาจะสีแดงนะคะแดงเลือดนกนะ นี่เห็นไหมคะตรงขอบนี้ก็ ตรงใบนี้ก็สีแดงเหมือนกันนี่ค่ะตรงก้านเนี่ยนะคะสีแดงๆเลยแดงแบบเลือดนกนะคะไม่ใช่ไอ้แดงแบบเลือดหมูค่ะขอโทษทีไม่ใช่แดงเลือดนกหรือแดงเลือดหมูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็จะมาขยายกันนะคะเขามีประโยชน์มากมายเลยค่ะเดี๋ยวพี่อังจะ ให้ดูใบก่อนนะคะใบด้านหน้าของเขาก็จะนูนๆขึ้นมานะคะ ส่วนใบด้านหลังนี้ก็คือจะเว้าๆเข้าไป เดี๋ยวเด็ดออกมาให้ดูนะคะจะได้เห็นชัดๆปกติพี่อังทำคลิปพี่อังก็จะให้เห็นใบ แต่ละต้นเนาะเพราะว่าบางครั้งเขาคล้ายๆกันรูปลักษณ์ก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้า เป็นนูนๆขึ้นมานะคะแล้วก็มีเส้นสีแดงๆนะคะ นี่ค่ะเส้นสีแดงๆผ่ากลางเลยจ้ะนูนซ้ายขวานะคะแล้วก็ด้านหลังของเขาก็จะบุ๋มๆเพราะว่าด้านหน้าเขานูนขึ้นมาแล้ว นูนๆก็คือแบบเหมือนพองๆขึ้นมานะคะ ด้านหลังของเขา ก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้าเห็นไหมคะ เรียวแต่ว่าไม่ใช่วงรีนะคะเรียวแล้วก็ไปแหลมปลายนะคะ อันนี้คือพร้าหอมนะคะ จัดเป็นไม้ล้มลุกนะคะต้นกำเนิดก็มาจากอเมริกาใต้บราซิลอาร์เจนตินาแล้วก็ได้ขยายไปทั่วโลกเลยค่ะ ไทยพบมากในทางภาคเหนือนะคะแล้วก็ภาคอีสาน ทางภาคกลางนี่ก็จะประปรายนะคะ พบบ้างเป็นบางส่วน ขยายพันธุ์ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่อังจะให้คุณคนสวนเขาขยายพันธุ์สัก2กระถางนะคะ จริงๆเขามีหลายกอสามารถขยายได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้เราก็เอามาขยายกันก่อนนะคะ ค่ะ ประโยชน์ของเขาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีแก้ไอ หวัด ถอนพิษไข้ด้วยนะคะ หัดหรืออีสุกอีใส แล้วก็ห้ามเลือด ชูกำลังด้วยนะจ๊ะทุกคน บำรุงหัวใจ แก้ร้อนในด้วยค่ะ แก้ร้อนใน แก้กระหายนะคะ แก้ลมจุกเสียดแน่นท้องอย่างนี้นะคะ อันนี้ดีมากๆเลยนะคะ พี่อังเป็นบ่อยที่แน่นท้องนะคะ บำรุงโลหิตด้วย บำรุงกำลัง ทำให้ประจำเดือนมาปกติด้วยนะคะ หอบหืด ทำให้เหงื่อออก บางคนออกกำลังกายมากๆ เหงื่อไม่ออกนี่อันตรายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ลดการบวมของน้ำ แล้วก็ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้เขาขยับขยับ รากของเขาเยอะนะคะ เป็นฝอยๆอย่างนี้เลยค่ะ ขับน้ำออกจากร่างกายวิ่งเวียนแล้วก็ระบบย่อยนะคะ แล้วเป็นยาระบายอ่อนๆด้วยค่ะ นี่ค่ะ หลายกอนะคะ เขาขึ้นมาหลายกอ คือถ้าเราตัดเขา เขาก็จะแตกนะคะ แตกขึ้นมาเป็นหลายๆกอเลยจ้ะ ดินของพี่อังก็เป็นดินที่หมักเองนะคะ ก็จะมีดินร่วน มีน้ำหมักด้วยนะคะ แล้วก็มี ขี้วัว มีใบช้ำฉา มีแกบ มี มะพร้าวสับอะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนที่พี่อังทำคลิปไปนะคะ มีคลิป หมวดของงานอดิเรกนะจ๊ะ ก็ปักลงไปอย่างนี้เลย จริงๆแล้วใบนะคะ บางคนก็เด็ดใบออกจนเกลี้ยงเลยนะคะ แต่อันนี้ก็ไม่ต้องเด็ดก็ได้นะคะ ไม่ต้องเด็ดก็ได้ หรือเด็ดก็ได้ ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าอย่างกุหลาบอะไรเนี้ย เราก็ควรจะเด็ดนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะปลูกสัก3กระถางนะคะ รับประทานนะคะ การกินนะคะ กินกับน้ำพริก หรือว่าลาบ หรือว่าเป็นผักเคียงหลายๆอย่างนะคะ ปัจจุบันก็ยังมีการนำไปเป็นส่วนผสมของเครื่องสำอาง อันนี้นะคะ เป็นส่วนผสมของเครื่องสำอางหลายชนิด เนื่องจากว่าส่วนต่างๆของพร้าหอมเนี่ย มีน้ำมันหอมระเหยนะคะ เมื่อแห้งก็จะมีกลิ่นหอม เขาเอาไปสกัดนะคะ แล้วก็ผู้ป่วย ไม่ใช่ค่ะ ขอโทษค่ะ ไม่ใช่ผู้ป่วยนะคะ ผู้ที่เป็นเบาหวาน เพราะว่ามีก็ควรห้ามนะคะ ไม่ควรกินนะคะ หรือไม่งั้นก็ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ เพราะว่ามีการวิจัยว่า เมื่อได้ทดลองกับสัตว์นะคะ ต่อมาแบบสัตว์เขากินนานๆ นานๆกลายเป็นเบาหวานนะคะ โดยระดับน้ำตาลสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เป็นข้อห้ามนะคะ แต่ผลเสียก็ แทบไม่มีเลยนะคะ สำหรับพร้า <laughs> พร้าหอมตัวนี้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณคนสวนมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขามาทำงานแล้วก็มาขอให้เขาช่วย <laughs> ไม่มีใครแล้วก็กล้องค่ะ กล้องพี่อังก็หักด้วยต้องขออนุญาต ใช้ผู้ช่วยอย่างนี้แหละค่ะ แล้วเขาก็เป็นมืออาชีพด้วยเรื่องของเรื่องนะคะ <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ใครเข้ามาดูคลิปพี่อังก็ขอให้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงมีเงินใช้กันเยอะๆต่อไปและตลอดไปนะจ๊ะ วันนี้สันพร้าหอมกับพี่อังคนบ้านป่าจ้ะ นี่ค่ะ เราก็จะปลูกประมาณนี้ ถ้าเขาแตกเป็นพุ่มๆนะจ๊ะ เราก็จะขยายเพิ่มต่อไปอีกนะจ๊ะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆ ไปแล้วค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีจ้า